Hello, Snips. I didn't expect to see you so soon.
Anakin.
Yee, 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 yee. What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tencave House of Toys และนี่ก็คือ episode ครับผม LEGO Star Wars จาก series Ahsoka นั่นเองนะครับ ตามสัญญาเลยนะ จากคราวที่แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวจัดแน่นอนกับ 2 ลำนี้นะครับผม Ahsoka นะครับ T6 Jedi Shuttle แล้วก็ Ahsoka นะครับเป็น Rebels Ghost and Phantom 2 แต่ยังไม่หมดครับผมแถมให้อีกหนึ่งอันเพิ่งออกมาเดือนที่แล้วจัดมายังไม่ได้ต่อกล่องที่ 3 กับนี่เลย Yoda Jedi Starfighter อีกหนึ่งกล่องนะครับผม 3 กล่องเลยวันนี้ให้ดูกันเต็มๆ 3 ลำเลยนะครับ จาก Star Wars Lego เดี๋ยวจะต่อนะครับไลฟ์สดทาง TikTok เหมือนเดิมนี่แหละนะ เรียงไล่กันไปเลยนะครับผมตั้งแต่กล่องเล็กไปถึงกล่องใหญ่นะครับ กล่องเล็กนี่ก็ 8 บวก กล่องกลาง 9 บวก กล่องใหญ่ 10 บวก เฮ้ย เรียงตามอายุด้วย <laughs> นะครับสามลำเนี่ยเหมือนนะเลโก้นะครับผม re ใหม่หมดเลย ลำนี้ของ yoda นะครับ Jedi Starfighter เนี่ยเคยออกมาแล้วนะเลโก้นะครับผมนะแล้วเขาก็ re ออกมาใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ ใครที่ยังไม่เคยจัดเหมือนผมเนี่ยก็สามารถซื้อได้ไม่ต้องไปซื้อตัวเก่าที่เขา resale กัน ตัวกลางอันนี้ T6 Jedi Shuttle เหมือนจะเคยมีตอน Clone War ด้วยนะของ Ahsoka นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขนาดรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะหารูปมาแปะละกัน และแน่นอนลำนี้เคยมีแล้วนะครับกับ Ghost นะครับผมนะแล้วก็ราคาพุ่งไปแล้วนะครับผมนะขึ้นไป 20,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมี Phantom อันแรกนะออกมาแล้วเหมือนกันแยกกล่องกันเห็นขาย resale เป็นเซตกันอยู่ 20,000 กลางๆไปปลายอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มาพร้อมเลยนะ Ghost แล้วก็ Phantom 2 จาก Rebels อันนี้อยู่ 1,390 อันนี้อยู่ 2,900 นิดๆ เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ อันนี้อยู่ 6,000 กว่า เช็คราคาอีกทีหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงมีคูปองลดนะ ใครมี point มี Member Lego อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูใช้ส่วนลงส่วนลดกันแล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูกันเลยทีละกล่องวันนี้เยอะรีบๆ เร็วๆ แล้วกันนะครับ เริ่มจากกล่องเล็กสุด Yoda Jedi Starfighter กล่องแรกครับผม8บวก75360 Yoda Jedi Starfighter นะครับผมมีแน่นอน Droid มา Master Yoda แล้วก็ R2D2 จำกันได้ไหมซีนนี้นะครับ นี่เลย ชิ้นส่วนน่าจะ 220 กว่าชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับลำเล็กๆ ครับผม น่ารักน่ารักนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันเลย ยานของ yoda ครับผมนี่เลยมี 1 2 3 เบอร์แค่นี้ครับ200 กว่าชิ้น แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้ติด 1 แผ่นคู่มือเล่มเล็กนี่แค่นี้เองนะน่าจะใช้เวลาต่อประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผม200 กว่าชิ้นนะนี่เลยคู่มือทั้งหมดปุ่มเบ็ดเสร็จกี่หน้า71 หน้าสบายๆครับอ่ะ ไปเลย เรียบร้อยแล้วครับผมกับ Yoda Jedi Starfighter นะครับผมนะแป๊บเดียวลำเล็กนะครับผมนี่เลย R2-D2 แล้วก็ Master Yoda Minifigure นะครับ นะก็เห็นกันบ่อยแล้ว R2-D2 อันนี้เวอร์ชันน่าจะคล้ายๆ นะหลายๆตัวเลยเวอร์ชันนี้นะสกรีนมาสวยงามรอบตัวเหมือนเดิมครับ Minifigure R2-D2 ปิ๊บปิ๊บแล้วก็ Master Yoda ครับผมนะมีหลายเวอร์ชันมากนะครับ ตัวนี้ก็นะ ชุดคลาสสิก Master Yoda หัวเป็นแบบตรงหูเป็นเหมือนซิลิโคนนิ่มๆนะตัวนี้แล้วก็มี Lightsaber มาให้ 1 อันสีเขียวนะครับผมนี่ที่หัวมี ผมงอกด้วยนะ ยานลำนี้ครับผมเราจะเห็นกันจาก Clone Wars Animation นั่นเองนะเป็นเวอร์ชัน Animation นะครับแบบนี้ Master Yoda ขับยานนะครับผมขับยานได้ด้วยนะ Master Yoda ไม่ใช่ขับยานไม่เป็นนะ <laughs> แล้วก็จะมี R2-D2 เนี่ยแหละไปที่ นะ Jedi Temple ช่วยขับอยู่ เดี๋ยวจะเอาใส่เข้าไปในยานให้ดูด้วยนะ minifig นี่เลยดูรอบๆกันก่อนครับผม นะลำนี่เลยดูมือใช้แค่นี้ สีเขียวเทานะครับมีไอพ่นข้างหลังมีปืนนะ2กระบอกยิงได้นะครับผมนี่เลยออกจากตรงนี้นะแล้วก็สติกเกอร์ครับมีติดตรงนี้1อัน ตืดแล้วก็มีตรงนี้1อันแล้วก็ข้างบนส่วนตัวกระจกนะครับเป็น screen print ลงมานะครับ แล้วก็สติกเกอร์ทั้ง2ด้านนะครับแบบนี้ เปิดได้ครับผมข้างหน้านี่เลยยกข้างบนขึ้นแล้วก็อันนี้ลงมาเอา Master Yoda เข้าไปใส่ข้างในได้แล้วก็ R2-D2 อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผม ปีกสามารถขยับได้นิดหน่อยครับผมนี่เลยตึ๊ด ตึ๊ดทั้งสองฝั่งโอ้ยิงกระสุนไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมเมื่อกี้ยิงให้ดูอีกทีหนึ่ง ปุ๊ชู นี่เลยนะครับปีกจุ๊บจุ๊บขยับแค่นี้เองนะนี่แหละครับเขาทำที่เก็บ lightsaber ไว้ด้วยนะข้างหลัง <laughs> เอา lightsaber ซ่อนไว้นี่แบบนี้ แล้วก็เอา yoda ของเรา เข้าไปนะขาสั้นงอไม่ได้ก็ไม่ต้องงอครับผม นี่เลย อยู่ตรงนี้ตำแหน่งยาอย่างนี้ ปิด แล้วก็ R2D2 ติดๆเข้าไปอยู่ในนี้ ปุ๊บ วิบวิบเรียบร้อยครับผม น่ารักมากนี่เลยนะ ไป Jedi Temple กันเจ ฟู This video you like, subscribe DJ Ten Smith you must. ลำที่ 2 ครับ9บวก75362 Ahsoka Tano T6 Jedi Shuttle นี่เลยมี fig มา 4 ตัวจาก series Ahsoka นะครับ Ahsoka Tano Sabine Wren Professor Huyang แล้วก็ Marrok เจ้า Inquisitor นะครับ 4 ตัวนะชิ้นส่วน 599 ชิ้น ไม่ใส่ใหม่ชิ้นนึงให้ถึง 600 <laughs> มันมีเรื่องชิ้นส่วนอายุอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะเดี๋ยวเนี่ยแหละไฮไลท์ที่อยากรู้ก็คือว่ามันหมุนได้ขนาดนี้ 360 เลยหรือเปล่านะ แจ๋วอยู่แจ๋วอยู่นะครับผม fig ที่อยากได้เลยก็คือ ฮูแยงกับ sabine wren นั่นเองนะ แต่ฮูแยงเดี๋ยวว่ากันสีเหมือนจะไม่ถูกนะ ไม่เห็นเหมือนใน series เลยอ่ะ ไปต่อกันครับ Ahsoka Jedi Shuttle ครับนี่เลย คู่มือมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 เบอร์นะครับ 599 ชิ้น นะสติกเกอร์ 1 แผ่นนะครับ คู่มือ 1 เล่มทั้งหมดน่าจะประมาณ100หน้านิดๆนี่เลย104หน้านะครับ จุ้มนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับยาน Ahsoka เรียบร้อยแล้วครับกับ Ahsoka T6 Jedi Shuttles นะครับผม ต่อไป 2 ชั่วโมงครับ 599 ชิ้นนี่เลยนะก็ลำไม่ได้ใหญ่มากนี่เต็มมืออยู่นะครับผมตั้งได้นะแบบนี้ นะไม่ได้มี landing gear มานะแอบเสียดายนิดนึง ยานปกติเลโก้ไม่ค่อยทำ landing gear มา น่าจะทำแบบ landing gear ขาตั้งมาตั้งโชว์เลยนะจะเจ๋งมาก นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไอพ่นท่อแบบนี้นะครับ 4 ท่อ แล้วก็มีเนี่ย ตัวเป็นเหมือนแบบว่าห้องยิงปืน gunship ด้านหลังอะ่ะแต่เอา fig ใส่เข้าไปไม่ได้ก็ตามสเกลเลยนะ ด้านหน้า cockpit ครับผม ก็นั่งได้คนเดียวนะ Ahsoka เข้าไปขับได้คนเดียวนะครับผมฮูแยงเข้าไปช่วยขับไม่ได้นะ นะก็อย่างที่บอกตามสเกล ถ้าเกิดทำให้ fig เข้าไปได้ 2 ตัว 3 ตัวยานมันต้องลำใหญ่ขึ้นนะนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว สีสันก็นะสีแดงกับสีเทาอย่างที่เห็นเลยใน series นะครับผม ไฮไลท์แน่นอนเดี๋ยวได้ดูกันว่าปีกมันหมุนได้ยังไงนะ เฟืองอยู่ตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับ มีสติกเกอร์มาก็คือมีติดตรงที่ปีกนะครับสองฝั่ง ตรงนี้เลยสติกเกอร์1อัน แล้วก็มีตรงกลมๆนี้ 1 ชิ้น ส่วนตัวกระจก cockpit print ลงมาเรียบร้อยสวยงามนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูกันไฮไลท์นะครับ ปีกลูกเล่นจะมีตรงนี้ที่เปิดขึ้นได้นะครับสองฝั่งเลยแบบนี้ให้ยานดูเป็นแบบนี้ กับด้านล่างนะครับ เปิดได้ ปิดได้นิดหน่อยเหมือนกันแบบนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ เปิดออกได้ ทั้งสองฝั่งเลยเหมือนกัน ฟุบฟุบ จุดขยับลูกเล่นนะครับของยาน มาดูminifigure กันครับ ตัวแรกแน่นอน Ahsoka ของเรานะครับเวอร์ชันจาก series นะ ชุดก็จะเปลี่ยนไปกับตัวเดิมๆเวอร์ชันนะครับ lightsaber สีขาว 2 อัน หน้ามี 2 หน้านะครับผม ฟุบดีเลยหน้ายิ้ม ธรรมดากับหน้า โกรธโมโหแล้วนะ แล้วก็ผมของนาง เผ่าพันธุ์นี้สรุปนี่คือผมใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่หมวกแน่นอนนะครับ ตัวต่อมาครับกับ Professor ฮูแยงนั่นเอง นี่เลย สกรีนหน้าหลังนะครับ ที่torso ที่ขามีแต่ด้านหน้า นะแล้วก็หัวเป็นโมฮูแยงมาเลยชิ้นเดียวแบบนี้นะครับ เสียดายสีไม่เหมือนใน series นะ มันต้องเป็นสีเงินทั้งตัว สีอันนี้ก็เรียกว่าไม่เหมือนเลยนะ ผิดเลยแหละเลโก้พลาดแบบนี้บ่อยเหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ ได้แบบมาตอนแรกแล้ว series เขาเปลี่ยนสีหรือยังไงกันนะ ตัวต่อมากับมาร็อกนั่นเองนะครับผมก็เท่เลยตัวนี้นะ แต่ตุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Inquisitor ตัวนี้มีเกราะมาให้หนึ่งอัน แล้วก็ หมวกหน้ากากแจ๋วเลยนะครับ ส่วนหน้าข้างในหัวเป็นหัวสีดำธรรมดาไม่มีหน้าครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วข้างในนะ นักแสดง ก็ไม่ได้โชว์หน้าเลยนะใน series ก็เลยเป็นแบบนี้หรือเปล่า <laughs> และตัวสุดท้ายครับผม sabine wren นะครับผมเวอร์ชันใหม่นะครับ หลายๆคนสงสัยเพราะว่าหน้ากล่องเนี่ยโชว์เป็น sabine wren ทรงผมสีม่วงผมสั้นแบบนี้กับ lightsaber นะมี 2 หน้าเหมือนกันครับ หน้ายิ้มธรรมดากับหน้าโกรธเหมือนกันครับกับ Ahsoka แล้วก็นะมีหมวกมาให้ครับแมนดาโลเรียนนะ sabine wren นี่เลย หลายๆคนสงสัยว่ามีหมวกมาให้ไหมนี่เลยครับน้องก็มีหมวกมาให้แล้วก็มีปืนมาให้ด้วยนะครับ อีก 2 กระบอก และเขาก็มี visor นี้ให้มาด้วยนะครับ งงเหมือนกันหมวกซาบีนไม่ได้มีอย่างนี้นะอารมณ์แบบ Commander Cody อ่ะ visor Clone Trooper ตัวนี้เนี่ยหรือว่าตอนหลัง spoil น้องอาจจะโมหมวกเพิ่ม visor ตัวนี้เข้าไปเหรอ <laughs> เลโก้ spoiler alert นี่ครับ คราวนี้มาดูกันชัดๆนะครับ ยานของ Ahsoka นะครับ Jedi Shuttle ปีกนะครับ ไฮไลท์เลยนะเหมือนใน series ลำนี้เท่มาก แล้วก็สามารถหมุนนะครับผม นี่เลย เดี๋ยวก่อนตอนนี้มันต้องพับข้างล่างปิด ฟุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่บินได้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้ 360 นะครับผม นี่ เดี๋ยวก่อนเราต้องถือมันแบบไม่งั้นมันจะโดนมือเรา เอานิ้วอยู่อย่างนี้ปึ๊บ อ่ะ นี่เลยหมุนได้ 360 แบบนี้เท่มาก ฮู้ฮู้ฮู้นะ แล้วก็ EP ที่ 3 สุดยอดซีนนะครับ ไล่ล่า แล้วก็ Ahsoka นะ ออกมายืนอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็วิ่งอยู่บนปีก ใช่ไหม แล้วก็ฟันยาน โอ้โห เท่มากเนี่ยเลย ใครที่ดูต้องร้องว้าว ผมยังแบบ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ นะ เจ๋งมากครับผมกับซีนนี้ เอาละครับ เสร็จไปอีกหนึ่งลำครับสองลำแล้ว เดี๋ยวไปต่อลำที่ 3 เลยกับ Ghost and Phantom 2 yeah และลำสุดท้ายครับผม 10 บวกกับ 75357 Ghost and Phantom 2 นี่เลย ใครดู Rebels ก็จะต้องอยากได้ยานลำนี้นี่แหละนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเวอร์ชัน LEGO แฟนๆ Star Wars Hasbro ครับผมมีปล่อยออกมาเหมือนกัน นี่เลยรูปนี้ สวยมากสวยมากนะ ถ้าไม่ได้เล่นเลโก้นะ อาจจะแอบไปเก็บ Hasbro ก็ได้ แต่เก็บเลโก้แล้วก็เอาแต่เลโก้ก็พอแล้วนะครับ นี่เลยครับนะ Phantom 2 แยกออกจากกันได้แน่นอนนะครับ fig มี 1 2 3 4 5 ตัวนะครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง minifigure มันมีนะ คนดราม่ากันอยู่กับชุดเก่าเหมือนกัน เออ นี่เลยครับ ชิ้นส่วน 1,300 กว่าชิ้นนี่แหละ เออ ประมาณเนี้ยใกล้เคียงกับชุดเก่าลำขนาดใกล้เคียงกันเลย แต่มันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหน่อยเดี๋ยวหารูปมาเทียบให้ดูครับ มาตอนนี้ไปต่อกันดีกว่า Ghost and Phantom 2 ครับผมมีทั้งหมด 13 เบอร์นะครับผม 1,394 ชิ้น นี่เลยครับต่อกันมันๆไปเลย น่าจะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวไปดูกันคู่มือก็เล่มกำลังดีนะ สติกเกอร์ 1 แผ่นนะครับแบบนี้ติดกันมันอยู่มันอยู่อ่ะ กี่หน้าดูสิซึบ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 ฟุบนี่เลยเสร็จสมบูรณ์นะครับ minifigure 5 ตัวอยู่ที่ 255 หน้าเอง <laughs> แล้วก็นี่เลยครบชุดนะครับผม 4 ลำแบบนี้ นี่เลยนะจาก series Ahsoka เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมกับ Ghost and Phantom 2 นะครับผมใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงครับไลฟ์สด สนุกมาก ชิลมากครับ ต่อไปแล้วก็เปิด series นะ Rebels ดูไป 10 ตอนมั้ง 11 EP อะไรประมาณนี้ไม่จบซีซั่น1ก็เสร็จแล้ว ฟินเลยนะครับผม นี่เลย Ghost ลำใหม่นะครับ จาก series Ahsoka แล้วก็ minifigure ทั้ง 5 ตัวนะครับผมอ๋อแล้วก็จะบอกว่าตอนแรกบอกว่ามีสติกเกอร์แผ่นเดียวเกือบพลาดมีสติกเกอร์แผ่นเล็กอีก 1 แผ่นซ่อนอยู่ด้วยนะครับ ทั้งหมดเป็นสติกเกอร์ 2 แผ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูminifigure กันก่อนเลยนี่ครับผมตัวแรกนะครับ First Officer Hawkins นะครับผม ใน series ออกมาตอนไหนจำไม่ได้หน้าไม่คุ้นเลยคนนี้ ให้มาทำไม ลืมเหมือนกันนะ ก็ fig ธรรมดากับตัวนี้ ต่อมาตัวที่ 2 ครับนี่เลยนะ เผ่าพันธุ์เดียวชื่ออะไรนะ กับเหมือนแอคบ้าตัวนี้ชื่อว่า Lieutenant Beta นะครับผมนี่เลยนะ พันธุ์เดียวกันละกับนะแอคบ้านะครับผม ยังไม่เห็นออกมาเลยนะ ดูไป 5 EP แล้วใช่ไหมเหลืออีก 3 EP เดี๋ยวรอดูอีกทีแต่หัวสวยเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็มาถึงแก๊ง Rebels ของเราเริ่มที่เจ้า Chopper นะครับผมเวอร์ชันใหม่นะสกรีนมามีด้านหน้าด้านหลังนะครับแบบนี้ Chopper แล้วก็ตัวที่ 4 ครับกับเจสันนี่เลยนะ น่าจะเป็น Jedi คนใหม่ของพวกเราลูกชายของเฮล่าแล้วก็เคเนนนะครับ ตัวนี้แหละที่มีดราม่ากันอยู่ในกลุ่มเลโก้ก็คือ ผมผิดสีนะแอนิเมชันแล้วก็ใน series ผมน้องต้องเป็นสีเขียวนะครับผม อ่ะ ก็ไม่เป็นไร รอดูเหมือนตอน Ghost เวอร์ชันเก่าอ่ะ ผมของเคนั่นก็ผิดสีต้องเป็นสีน้ำตาลแล้วเลโก้ทำเป็นสีดำมา แล้วเหมือนว่า re ใหม่เป็นสีน้ำตาล ตัวที่เป็นสีดำกลายเป็นราคาสูงกว่า เพราะว่าเป็นตัว rare ไปเลย อันนี้ถ้าเกิด re เป็นสีเขียวผมอันนี้อาจจะ rare ก็ได้นะ เจ้าเจเซน และสุดท้ายครับ กัปตันของเราซินเดอร่าครับ General เฮล่าซินเดอร่านี่เลยนะครับเวอร์ชันใหม่ ข้างหลังก็มีสกรีนมาแล้วก็นี่เลยที่ผมของเธอมีการสกรีนลายลงมาด้วยนะ ตรงนี้สวยเลยนะแล้วก็แว่นเป็นสกรีนมาเสียดายน่าจะแว่นทำเป็นแบบโมนูนออกมาจะสวยกว่านี้นะครับ ชุดก็นะ Rebels นี่เลย มี 2 หน้านะ fig พวกนี้อ่ะฟึบนี่เลยครับ มีหน้าดุด้วยแบบนี้เฮล่า ถามว่าทำไมเขาไม่จัด fig นะคราวที่แล้วคนชอบ fig คราวที่แล้วมีเจ้าเซฟใช่ไหมนี่เลยเปรียบเทียบให้ดูนะก็ มันไม่ได้มาครบแก๊ง Rebels จากเคนั่นก็ไม่อยู่แล้วนะเซฟอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะครับ ก็ตามเรื่องครับนี่คือจาก series Ahsoka ก็ต้องเข้าใจแหละ คราวนี้มาดู Ghost กันครับผม นี่เลยลำใหญ่ใช้ได้เลยนะ ประมาณ 2 มือนี่เลยนะครับผม รายละเอียดก็แน่น ๆ เลยนะ นี่คือรูปเปรียบเทียบเวอร์ชั่นเก่า แล้วก็เวอร์ชั่นใหม่ครับ ของใหม่จะใหญ่กว่านิดเดียวครับ ไม่เยอะมากนะ แต่มีรายละเอียดเหมือนข้างในกว้างขึ้นเล่นได้มากขึ้นนะครับ นี่เลยท่อข้างหลัง Ghost ตรงนี้หมุนได้นะ 4 ท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็ Phantom 2 อยู่ข้างบนแล้วเรียบร้อย นะครับ ชอบมีขาตั้ง landing gear มาให้ตั้งลอยๆ แบบนี้สวยดีนะ มีปืน 2 กระบอกยิงได้ แล้วก็มีนี่เลย cockpit ข้างหน้าปืนพวกนี้ ตัวนี้เนี่ยไฮไลท์เลย สามารถโยกได้นะครับ มีฟังก์ชันปืนตรงนี้ เดี๋ยวจะโยกให้ดู นี่เลยครับที่ด้านใต้จะมีคันโยกตรงนี้เราสามารถ นี่แหละโยกแล้วก็ไปโดนปืนกระสุนยิงปุ้งนี่แบบนี้แล้วก็โยกนี้ยิง เล่นได้ฟึบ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 นี่ ดึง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 นะก็เก๋ดีนะครับผม cockpit ข้างหน้าเปิดขึ้น เปิดลง ใส่ fig เข้าไปได้หนึ่งตัว อันนี้ขำถ้าเกิดสังเกตข้างในตรงที่คันโยกจับเนี่ยกลมๆพวงมาลัย เป็น lightsaber ของ Inquisitor ฮาดี ตอนแรกบอกเฮ้ยให้มาทำไม lightsaber Inquisitor เอามาทำเป็นพวงมาลัยซะแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามจุดพวกลายพวกนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะ มีแค่ อันเนี้ยที่ปริ้นมา กับตัวกระจกหน้า หลังคากระจกบนเป็นสติกเกอร์นะครับ เยอะหน่อยสติกเกอร์หลายจุดเลยใช้ได้ อันนี้ก็เปิดเข้าไปข้างในเราก็สามารถนั่งขับได้อีกหนึ่งคน นะ แล้วก็มีโดมข้างบนอีกหนึ่งอันเปิดขึ้นมานี่เลย station ยิงปืนใส่เข้าไปได้อีก 1 คนนะครับ เดี๋ยวจะเอา fig ใส่เข้าไปให้ดูได้ Phantom 2 เราก็สามารถยกออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้แยกมาบินได้เลยนะถุงแรกเขาให้ต่อนี่เลย Phantom ก่อนเลยเบอร์1นะครับผมมีสติกเกอร์ติดตรงนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ก็สติกเกอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราต้องยกอันนี้โยกออกมาเพื่อใส่คนขับเข้าไปอีกหนึ่งคน 1 2 3 4 จุดนะครับผมสามารถใส่เล่นได้เลย ยกออกมาข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ง่าย ๆเลยนะ อันนี้เราก็เปิดออกมาข้างในได้ เราก็จะเห็นภายในของยานนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ด้านในของ Ghost ครับผมนี่เลย กว้างขวางพื้นที่เต็มเอา fig ใส่เล่นได้ นี่มี sink ล้างแก้วด้วยนะ อยู่ฝั่งนี้นะอยู่ข้างในนี้ที่เก็บของนะครับ cockpit อยู่ข้างในนี้ ก็ถือว่าแจ๋วเลยข้างในรายละเอียดโอเค ระดับหนึ่งไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ใครเอาไปใส่อะไรเพิ่มแต่งเล่นก็ได้นะครับ แจ๋วดี เอา fig ใส่เข้าไปในยานหมดแล้วครับ ครบ 5 ตัวเลยนะครับ นี่เขาก็เล่นกันอย่างนี้นะ แกะหัว chopper เอามาเสียบไว้ที่ยานนะ เพราะ chopper มันจะมีช่องของมันอยู่ข้างๆ Ghost อยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะก็แปะไว้อย่างนี้ก็เหมือนแบบ chopper นั่งไปอยู่บนยานแล้วคอยคุม นี่เอา First Officer นี่มาประจำโดมตรงนี้ เฮล่าอยู่ตำแหน่งนี่เลยนะ ขับหลัก เจ้า Lieutenant นี่เลย อยู่ gunship อย่างนี้ หัวปูดๆมาอย่างนี้ปิดได้พอดีเลยสวยด้วย แล้วก็ให้เจเซนนะ ขับยานเลยนะ แต่เด็กนะ ได้อยู่แล้ว เพราะแม่เจ้าเป็นถึงกัปตันใหญ่นี่เลยนะครับ อยู่ในนี้ Phantom 2 เรียบร้อยนะ ก็สวยงาม fig เข้าได้หมดอย่างนี้แจ๋ว เรียบร้อยครับผมทั้ง 3 ลำนะครับ 3 วันวันละลำนะ สบายสบายชิวๆรวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ 5-6 ชั่วโมงประมาณนี้นะ ดู series ไปด้วยแล้วก็เนี่ย วันที่ต่อเสร็จก็ได้ดู EP ที่ 5 เรียบร้อยแล้วกับ Ahsoka นะครับ Dave Filoni thank you so much โอ้โห สุดมากนะครับผมไม่ spoil ไปดูกันเองนะ ว้าวมาก ๆ นะครับ มีอีก 2 ชุดจาก series ที่ไม่ได้จัดมาอย่างที่บอกนะ Coruscant Gunship แล้วก็ E-Wing นะ ถ้าเกิดใครอยากได้minifigure ครบๆเซตนะจาก series Ahsoka นี่ตามนี้เลย ก็ต้องจัดให้ครบ 4 กล่อง ส่วนผมคงไม่ได้จัดแล้วยาน ถ้าอยากได้ fig เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อ fig แยกมาเก็บรวมแล้วกันสำหรับ series นี้นะครับ และตอนแรกที่บอกนะครับผมว่ามีภาพหลุด Venator ออกมา UCS ตอนนี้ Official Lego ก็ปล่อยภาพออกมาแล้วให้ดูกันเลยนี่ครับแบบนี้ เดือนตุลาคมครับผมราคาออกมาแล้ว 600 กว่าเหรียญน่าจะถึงเมืองไทยประมาณ 23,000 24,000 เดี๋ยวรอดูกัน 5,300 กว่าชิ้นนะครับกับ UCS Venator Attack Cruiser ลำนี้ จัดให้ดูแน่นอนตอนนี้ไล่เก็บ UCS แล้วลำใหม่มาต้องรีบเก็บก่อน เดี๋ยวหมดโดน resale เหมือนที่ผ่านมาอีกนะครับผม แล้วก็พวกนี้ใครอยากได้ก็ไปดูกันที่ Lego Store นะครับนะมีวางขายหมดแล้วนะ ทั้ง Ghost Jedi Shuttle แล้วก็ Yoda Jedi Starfighter นะครับผมเจ๋วเลยนะ คอลเลกชันนี้สีสันสวยงามสำหรับเลโก้กล่องต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมได้ที่นี่เลยนะครับ DJ Ten Smith Channel May the Force be with you. Foo.